โอเคครับก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สู่รายการ จี จี วโก ที วี ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Integral Factor ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วงอัปเดตข่าวสาร Sword Art Online Integral Factor part ที่ สิบสอง แล้วนะครับ เย้ ก็ตอนนี้นะครับ Sword Art Online Integral Factor นะครับฉลองครบรอบ เจ็ด ปีแล้วนะครับโอ้โห ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการอัปเดตข่าวสาร Sword Art Online Integral Factor ฉลองครบรอบ เจ็ด ปีกันนั่นเองนะครับว่าเขาพูดคุยอะไรกันบ้างเองนะครับผมเนาะก็คำเตือนนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดเล่นพันประการใดกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับขออนุญาตโปรโมทเกี่ยวกับคลิปวิดีโอสอนรี ไอ ดี Sword Art Online Integral Factor ด้วยแอปพลิเคชันอ่า อาร์ เอส Explorer นะครับผมเนาะใครที่อยากรี ไอ ดี แบบดาวอ่าใครที่อยากรี ไอ ดี แบบง่ายๆนะครับก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้เลยก็ใครที่อ่าใครใครสนใจอยากรี ไอ ดี Integral Factor นะครับสามารถ ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นปกให้ละกันถ้าเกิดปกยังอยู่นะก็ใครที่คิดว่าเฮ้ยดวงผมแม่งโคตรพ่อโคตรแม่เกลือนะครับสามารถทำตามไปเลยนะครับนะครับส่วนใครที่เล่นใน stream แล้วก็สามารถรีใน stream ได้ก็รีไปหรือว่าใครที่รี stream ไม่เป็นก็ทำตามที่ผมทำใน emulator ได้เลยละกันนะครับผมเนาะอ่ะมาเดี๋ยวเรามานั่งดูเลยแล้วกันนะฮะว่าเขา พูดคุยอะไรกันบ้างเองนะครับผมเนาะอ่ะมามามาอ่ะขออนุญาตเตรียมเตรียมต่อนะเตรียมเตรียมต่อเคียอะไรเตรียม เตรียม อ่าเต็มจอ <laughs> โอเค อ่ะ มา ก็เริ่มตั้งแต่อย่างแรกคือนี่ครับ นี่คือรูปภาพนะครับฉลองครบรอบเจ็ดปีนะครับบอกเลยว่าโอ้โห artwork คือสวยมากพูดตรงๆเลยนะครับว่าที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ประมาณสี่ปีเป็นต้นไปจนถึงหกปีถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตว่า สี่ ห้า หก ปีเนี่ยที่ที่ผ่านมานะครับรูป artwork มันจะเป็นหันด้านข้างแล้วก็หันหลังซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับซึ่งครั้งนี้เขากลับมา is come back ครับเป็นรูปภาพหันด้านหน้าคุณผู้ชมอ่าเป็นรูปภาพหันด้านหน้าคุณผู้ชมนะฮะก็บอกเลยว่า artwork คือสวยมากนะครับจำได้ว่า artwork ที่แบบหันหันหน้าตรงนะล่าสุดน่าจะเป็นสามปีแต่ว่าอันนั้นเป็นอันนั้นเป็นครึ่งครึ่งตัวเนาะรอบนี้มาเป็นเต็มตัวบอกเลยว่า artwork รอบนี้คือ ทำมาสวยมากโดยเฉพาะคิริโตะโคตรเท่นะครับอย่างกะอย่างกะโอซามะเซนไตคิงโอเจอร์นะครับถ้าเกิดว่าทำชูด่านี่โอ้โหโคตรเท่เลย นะครับมาก็อันนี้คือรูปภาพมันเองนะจ๊ะ อ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับ นี่คือกิจกรรมแคมเปญประจำปีของครบรอบอยู่แล้วคือมันคือกิจกรรมอะไรวะมันคือกิจกรรมตารางนะครับ กิจกรรมตารางที่คุณต้องทำ mission นั้น mission นู้น mission นี้ ถ้าเกิดคุณทำ mission ครบ ตามที่เขากำหนด นะครับ ก็จะได้เพชรทั้งหมดนะครับ ก็คือสูงสุดประมาณ อ่า หนึ่งพัน เม็ด นะจ๊ะ ก็กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ หลังอัปเดตเสร็จนั่นเองนะจ๊ะ ต่อมาใครเป็นสายฟาร์มหินนะครับ ก็ดีใจด้วยครบรอบด้วยว่าเป็นทุกปีคือเพิ่ม rate drop หินที่คุณต้องการฟาร์มนะฮะก็ใครเป็นสายฟาร์มหินก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้หลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จ เชื่อเลยว่าหลังอัปเดตเสร็จในวันหลังอัปเดตเสร็จก็คือในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ที่กำลังจะถึงพรุ่งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์พังแน่นอน <laughs> เซิร์ฟเวอร์พังแน่นอนโดยเฉพาะกาชาเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานี่สิ่งที่หลายคนชอบและรอคอยคือตู้ฟรีนั่นเอง ซึ่งรอบนี้สูงสุดประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ roll เองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเองนะครับผมเนาะแล้วมาแต่ตู้ฟรีแรกคือเป็นตู้ฟรีที่มีหิน mod อ่าอ่าหิน mod สามดาวนะครับแล้วก็เป็นหิน อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับผมเนาะก็ตู้ฟรีนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับหลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จนั่นเองนะครับผมเนาะก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ roll นั่นเองนะครับผมเนาะ อ่ะก็แน่นอนถ้าเกิดใครที่เตยอ่าทุยใครที่เคยตามข่าวนะครับฉลองครบรอบหกปีก็จะรู้ว่า หก ปีเขาเปลี่ยน อ่าปฏิวัติวงการใหม่คือเพิ่มตู้การันตีแต่ละคลาสนะครับ เช่น Burst ปกติ mod อ่า Connect Awaken นะครับ Accel อะไรมานี้นะครับผมซึ่งปีนี้ก็กลับมาอีกครั้งสลับอ่าตู้ฟรีการันตีนะครับผมแต่ละ skill นั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูเลยละกันนะครับว่าแต่ละตู้มาวันไหนอ่ะผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยละกันนะครับว่าตู้นี้เป็นตู้แบบรายวันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่พลาดวันไหนก็คือคุณผู้ชมอดเปิดเลยนะ เพราะฉะนั้น ใครที่เล่นอยู่นะครับ หรือว่าใครที่ไม่ได้เล่นก็อย่าลืมกลับมาเล่นนะ ผมบอกเลยว่า เจ็ด ปี บอกเลยว่าแจกอลังการงานสร้างมากๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้กลับมาเล่นอย่าลืมกลับมาเล่นนะครับผมบอกเลยว่าปีนี้คือแจกหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าตอนที่ผมดู live stream กับหลายๆคนรวมถึงผมนะครับว้าวมากๆแบบฮะนานี่ประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวค่อยพูดถึงกันนะครับว่าสิ่งที่เขาแจกหนักคืออะไรนะครับอ่ะแล้วมาแต่ตู้ฟรีการันตีวันแรกคือเป็น Burst skill นะครับผมเนาะก็จะมาในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับหลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จนะครับผมเนาะ วันต่อมานะครับเป็นการันตี Awaken Skill นะครับผมเนาะก็จะมาในวันที่ สามสิบ นี้นะครับผมเนาะเวลาตีสองบ้านเราเองนะครับผมเนาะ ต่อมานะครับเป็น mod skill นะครับผมเนาะเป็นการันตี mod skill นะก็จะมาในวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับเวลาตีสองบ้านเราเองนะจ๊ะ skill ต่อมานะครับ Connect Skill นะครับผมเนาะก็จะมาในวันที่สองธันวาคมนะครับเวลาตีสองบ้านเราเองนะจ๊ะ ต่อมา Excel นะครับจะมาในวันที่สามธันวาคมนี้นะครับเวลาตีสองบ้านเราเองนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตู้ที่ผมเกลียดที่สุดและแค้นที่สุดก็คือ Full Burst Skill นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เคยตามคลิปวิดีโอผมก็จะรู้ว่าผมโดนไปประมาณเจ็ด step นะฮะเอ้ยไม่ดิประมาณเออใช่ประมาณหก step นะฮะก็จะเข้าใจความรู้สึกผมว่าผมรู้สึก ซาบซึ้งและ เครียดแค้นขนาดไหนนะฮะก็ตามที่เห็นก็คือผมได้ double ลิสเบธแล้วก็หนึ่งซาจินะครับซึ่งกูไม่เคยกูไม่อยากได้สายนี้ซึ่งผมบอกก่อนเมื่อก่อนผมไม่ได้เล่นสายค้อนกับสายหอกนะครับแต่ปัจจุบันผมเริ่มเล่นสองสายนี้แล้วนะครับซึ่งผมตกใจตกซึ่งผมตกใจมากตรงที่แบบไม่นึกว่า skill ค้อนกับ skill สายหอกผมเนี่ย skill โอ พี มากนะครับผมพอมาพอเริ่มมาเล่นสายแบบพวกอ่าสายหอกสายค้อนเนี่ยเฮีย skill แรงมากนะครับโดยเฉพาะสายค้อน Full Burst ลิสเบธโคตรแรงแรงแบบแรงมาก แรงแบบโอ้โหพระเจ้าแรงมากๆเลยนะครับก็สำหรับตู้ฟรีการันตี Full Burst นะครับก็จะมาในวันที่สี่ธันวาคมนี้นะครับเวลาตีสองบ้านเราเองนะจ๊ะแล้วก็ ธรรมเนียมแน่นอนนะครับปิดท้ายด้วยตู้ฟรีนะครับสามร้อยสามสิบครั้งนะจ๊ะก็เป็นตู้ฟรีของเจ็ดปีก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่วันที่ห้าธันวาคมนี้นะครับตั้งแต่ตีสองบ้านเราเป็นต้นไปนะครับผมเนาะก็เหมือนเดิมแหละสามร้อยสามสิบครั้งก็เปิดไปเรื่อยๆประมาณสองเดือนเต็มๆนะจ๊ะโอเคนะครับแล้วก็ตามด้วยตู้ฟรีอันนี้นะครับก็ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบตู้ดีนะอืม นะครับซึ่งตู้ฟรีนี้นะครับก็จะมาในวันที่เก้าธันวาคมนี้นะครับเวลาตีสองบ้านเรานะจ๊ะ โอเคนะครับแล้วก็นี่ สิ่งที่ผมชอบที่สุดแล้วก็ ไม่นึกว่ามึงจะอัปเดตซึ่งพูดตรงๆดีแล้วที่มึงอัปเดตก็คือเพิ่ม skin นั่นเองอ่า ซึ่ง ครับพูดตรงๆเลยว่าผมอยากได้ skin ชุดไซเบอร์มากก็ไม่นึกว่าเขาจะเพิ่ม skin มานะครับผมบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ skin แม่งเฉยๆมากดีที่เขาเพิ่ม skin ที่หลายๆคนอยากได้เช่น skin ไซเบอร์นะครับหรือไม่ก็ skin นักเรียนซึ่งนักเรียนผมผมอยากได้เหมือนกันนะเชียร์ลีดเดอร์ แต่มาเนี่ยแต่ส่วนตัวผมอยากได้ไซเบอร์สุดนะเพราะว่า skin ไซเบอร์มันสวยมากมันดูแบบเป็นไฮเทคมากๆเลยนะครับซึ่งก็ต้องรอลุ้นว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่านะครับผมก็ตู้ฟรี skin จะสูงสุดประมาณหนึ่งร้อยสิบ roll นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมาในวันที่สิบเก้าธันวาคมนี้นะครับเวลาตีสองบ้านเรานะจ๊ะก็ใครที่อยากรอ skin ก็เจอกันอีกทีสิบเก้านี้ตีสองบ้านเรานั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมานี่ตามที่บอกนะครับแจกโคตรว้าวซ่าฮาเกก็คือนี่ครับพูดตรงว่าอยู่ดีๆเกมแม่งใจป๋าก็คือ ล็อกอินครบ สิบสี่ วันนะครับ แจกเพชรเอาไปเลยครับ เจ็ดพัน เม็ดครับผม โอ้โห บอกเลยว่าปีนี้ Integral Factor ใจป้ามากครับครับผู้ชมถ้าผู้ชมได้ได้ยินไม่ผิดครับ ได้ยินไม่ผิดครับ ล็อกอินครบ สิบสี่ วันรับไปเลยเพชร เจ็ดพัน เม็ดพร้อมกับเงิน เจ็ด ล้านบาทพระเจ้า นะครับ บอกเลยว่าปีนี้ Integral ใจป้ามาก ที่ผ่านมาส่วนมากมันแจกแค่เท่าไหร่ครับ สูงสุดเท่าไหร่ครับ สองพันห้าร้อย เองนะครับอยู่ดีปีนี้คือเฮ้ย Integral ไม่ใจดีแปลกๆว่ะของผมไม่รู้ว่าเหตุผลที่ Integral มันแจกเพราะว่าเลขเจ็ดเป็นเลขมงคลหรอหรืออะไรอันนี้ผมไม่รู้นะหรือว่ามันคือเลขตองเจ็ดหรอเจ็ดเจ็ดเจ็ดหรือหรือเปล่าที่ไม่รู้นะแต่เหมือนแต่แต่แต่ถ้าเกิดเอาสื่อในคาสิโนก็เหมือนเหมือนเป็นเหมือนเป็นเลขแบบตองเจ็ดเลยมาหรือเปล่าเขาก็เลยแบบเอาไปเลย เจ็ดพัน เม็ดบอกเลยว่าใครที่เลิกเล่นอยู่นะครับเฮ้ยคุณควรกลับมาเล่นนะฮะของดีนะเว้ย นะครับปีนี้คือ Integral ใจป้ามากนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้คือ Integral ยิ่งอยู่ยิ่งพัฒนาเกมดีขึ้นนะไว้บอกไว้ก่อน นะฮะแต่ก็คุณจะเกินไหมก็ขึ้นอยู่กับ เออแจกเหมือนเกมจะปิด <laughs> อันนี้ผมต้องผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าระหว่างที่ผมทำคลิปนี้คือผม live stream อยู่นะครับ live stream พูดคุยกับคุณผู้ชมอยู่นะครับว่าเฮ้ย เราทำคลิปอยู่นะอะไรมานี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ เอาจริงๆว่าผมคิดถูกผมคิดถูกแล้วว่าที่ผมมาอัดคลิปใน โอ บี เอส เพราะว่าผมสามารถ live stream แล้วก็อัดคลิปในเวลาเดียวกันได้โคตรเจ๋งเลยอ่ะโอ้โห โอ บี เอส รู้งี้ใช้ โอ บี เอส ตั้งแต่แรกดีกว่า ปิดปิดจริงแค่นี้ไม่พอ <laughs> นะฮะก็กิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบนี้นะครับผมเนาะเวลาตีสองบ้านเราก็ตามที่บอกนะก็ ล็อกอินครบ สิบสี่ วันเป็น login bonus นะครับแจกเพชรสูงสุด เจ็ดพัน นะครับผมแล้วก็เงินสูงสุด เจ็ด ล้านบาทนะครับบอกเลยว่าปีนี้ Integral ใจป้ามากเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย นะครับผมเนาะ นี่ ตามนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ด่านรายวัน ด่านอ่าด่านประจำด่านประด่านรายวันประจำนะครับนี่ก็ เล่นได้สองครั้งนะครับก็จะมาในวันที่หกธันวาเวลาตีสองส่วนกิจกรรมอื่นๆก็อย่างของโควารุโควารุมามาในวันที่ห้าธันวาคมนี้หลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จ นะครับแล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ว่ะมันเป็นรูปน้องยูนะจัง นะครับเป็นชุดหมาป่านะครับก็กิจกรรมนี้จะมาในวันที่ห้าธันวาหลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จนั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็กิจกรรมรายวันของลิสเบธนะครับก็จะมาในวันที่หกธันวาคมนี้เวลาตีสองบ้านเรานั่นเองนะจ๊ะ โอเคอันนี้อะไรคือสายะนะครับผมเนาะ เป็น quest character board มั้งครับของอ๋อใช่ใช่ใช่ของยูนะเพิ่มเลเวลพวกตัวละครคิริโตะเจ็ดเท่าอ๋อ ตัวละคร buddy เหรอ เออ นะครับ อ่ะ แล้วก็ต่อมานะครับ นี่คือเนื้อเรื่องชั้นใหม่นะครับผมเนาะบอกเลยว่าอันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ ก็ไม่นึกว่าเขาจะอัปเดตชั้นใหม่เพิ่มเข้ามา ซึ่งเท่าที่ผมอ่านเขาบอกว่าเนื้อหาชั้นนี้จะอยู่ชั้นที่ สิบเก้า นะครับผมเนาะนะครับ แล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์ครับ อ่า นี่ครับ ไม่นึกว่าเขามา นี่ครับ นี่คือตัวละครที่อยู่ใน เอส ไอ โอ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ใครใครที่ตามก็จะรู้ว่าถูกพวก พี เค ฆ่าตายนะครับ ซึ่งแน่นอนพวกคิริโตะอาสนะพยายามช่วยแล้ว แต่ก็ถูกก็ได้แหละครับ ถูก พี เค ฆ่า ซึ่งแน่นอนว่า Integral Factor เอาตัวละครนางเข้ามาในเกมแล้วนะครับอ่าก็นางมีบทในเกมมาด้วยหลังจากที่แบบฮะนางมีตัวตนอยู่ในเกมด้วยเหรอวะในมานี่นะครับความเป็นจริงคืออ๋อนางอยู่ตั้งแต่แรกครับ แต่แค่ว่าเขายังไม่ได้พูดถึง <laughs> บอกเลยว่าตัวละครนางมีอยู่ในบทแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้คือแผนที่คร่าวๆนะครับผมเนาะเป็นป่าดงดิบนะครับ นี่ป่าดงดิบนะครับ ก็เปิดตัวชั้นที่ สิบเก้า นะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้น่าจะสู้บอลนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้คือรายละเอียดของชั้นนี้นะครับรายละเอียดของชั้นนี้นะครับ ขอขออนุญาตเร่ง speed เร็วๆหน่อยนะครับผมเนาะป่าดงดิบป่าดงดิบนี่ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขออนุญาตเปิดนิดเดียวพอนะ โอเคนะครับผมเนาะก็หน้าตาอีเวนต์ประมาณนี้นะครับผมเนาะซึ่งเขาบอกว่าชั้นใหม่นะครับจะมาในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ หลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จ ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นว่า ต้องมารอลุ้นก่อนนะครับว่าอ่าหลังจากอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จ ซึ่งเขาบอกว่าอัปเดตเสร็จประมาณบ่ายสามโมงใช่ไหมซึ่งรอดูก่อนว่าหลังอัปเดตบ่ายสามเสร็จเซิร์ฟเวอร์จะ bug หรือเปล่า ถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ไม่ bug คาดว่าตัวผมนั้นน่าจะ live stream แน่นอน เพราะว่ามันมีชั้นใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอีกที ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์เลื่อนก็นั่นนั่นดิ <laughs> ถ้าเซิร์ฟเวอร์เลื่อนก็นั่นสินะ รอดูก่อนเออแต่ก็หวังว่าจะเป็นบ่ายสามโมงละกันนะครับ แล้วก็เปิดตัวละครใหม่ไม่รู้ว่าเขาจะมีบทในนั้นหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะมีนะครับ ผมก็เป็น skill แจกฟรีในชั้นนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าหน้าตาสวยๆนะครับเนาะก็น่าจะตัวละครใหม่จากอีติเกลแล้วแหละนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้ craft ดาบจากชั้นที่ยี่สิบสามเนาะเออเหมือนจะ craft ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาที่หลายๆคนรอคอยนะครับ ก็คือเปิดตัวฟังก์ชัน skill ใหม่นะครับผมเนาะซึ่งผมลงแปล skill แล้วครับผมมันชื่อว่า Change Skill นะครับผมเนาะซึ่งรู้สึกว่าฟังก์ชัน skill ที่เขาใช้รอบนี้เป็น skill ที่มีชื่อว่าสวิตนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งแน่นอนว่า เท่าที่ผมอ่าน skill มารอบนี้คือเหมือน skill ประมาณว่ามันคือ skill ที่ช่วย buff ให้ skill อื่นๆแรงขึ้นอ่ามันคือมันคือ skill ที่ทำให้อ่า skill อื่นๆแรงขึ้นอ่าอย่างเช่นคุณใช้อ่าโตะมอด สามปี Accel เนี่ยอย่างเช่น damage ตามนี้ใช่ไหมถ้าเกิดคุณใช้คู่กับ change skill เนี่ยแบบ change skill เปิดก่อนใช่ไหมแล้วก็ตามด้วย skill อื่นๆเนี่ยนะครับมันก็จะทวีคูณ damage แรงขึ้นแรงขึ้นนะครับเหมือนประมาณว่ายิ่งใช้ เหมือนประมาณว่ายิ่งใช้ยิ่งแรงนะครับผมเนาะเท่าที่ไอ้เจ้าถั่วบอกนะแล้วก็เท่าที่ผมทำความเข้าใจนะบอกเลยว่า skill ปีนี้คือเข้าใจไม่ยากนะเออมันก็คือ skill buff นั่นแหละนะผม buff skill ทำให้แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับไม่รู้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ skill บวกสิบอะไม่รู้ว่า อ่าหรือหรือไม่ก็เวลเวลร้อยเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะส่งผลอะไรหรือเปล่านะครับอย่าง skill อื่นก็ประมาณนั้นก็เริ่มต้นคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบสวิต อ่าแล้วก็รู้สึกว่าตอนที่เราใช้นะครับผมเหมือนจะมีการนับเวลาถอยหลังนะอ่ะนี่คือตัวอย่างนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะนี่คือตัวอย่างนะครับ โอ้ยเร็วเร็วไปเร็วไป เร็วไปเร็วไปเร็วไปเดี๋ยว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 เอาประมาณนี้ดีกว่า อ่ะดีนี่นี่นี่คือนี่คือตัวอย่างของ Change Switch นะครับและเพิ่มแล้ว แล้วเพิ่มได้ขึ้นเรื่อยๆจนกว่าเวลาจะหมดอ่า อ่านี่คือ Change Skill นะครับผมซึ่งข้อดีของ Change Skill คืออย่างแรกครับ skill นี้ ไม่มีการทับ skill อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเล่นคู่กับมดก็ได้จะเล่นคู่กับ Full Burst ก็ได้จะเล่นคู่กับ Accel ก็ได้จะเล่นคู่กับ Burst ปกติก็ได้ว่าง่ายๆคือคุณสามารถเล่นได้ทุก skill ครับอ่าคุณสามารถเล่นได้ทุก skill เลยซึ่งที่ผ่านมาอย่างอ่า Full Burst Accel เนี่ยมันต้อง skill ใคร skill มันใช่ไหมแต่นี่คือ change skill ครับคุณไม่ต้องปรับ setting อะไรเลยขอแค่ปรับอ่ะ คุณเล่นคู่กับเขาอ่ะก็ skill ที่เหลือก็คือเก่งขึ้นเลยนะครับมันคือ skill buff ดีๆนี่เองประมาณนั้นเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมพอคิดพออ่าอย่างยกตัวอย่างคือคีโตะใช่ไหมครับพอคีโตะเปิด change skill ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณคุณดูตรงสวิตช์นะครับ อ่ะคุณคุณดูตรงสวิตช์นะ เห็นไหมนี่ ถ้าเกิดแต่แต่ว่าในในในการในการที่จะสามารถใช้คือต้องเหมือนต้องทำการกดสวิตช์ก่อนเนาะเหมือนต้องกดสวิตช์ก่อนนะครับผมพอกดสวิตช์เสร็จปุ๊บจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีการนับเวลาถอยหลังด้วยนะครับอ่าซึ่งซึ่งเอาระหว่างที่เขานับเวลาถอยหลังใช่ไหมระหว่างนั้นเราสามารถใส่ skill ได้รัวๆเลยนะครับผมเนาะก็ประมาณว่าเรายิ่งฟาดยิ่งแรงนะครับผมพอเวลาหมดปุ๊บก็คือเราก็ต้องทำการเก็บเกจสวิตช์ใหม่แล้วก็ใส่รอบหนึ่งประมาณนั้นนะครับพุ่ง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 ตรงเลยว่าเฮ้ย skill ดีนะ skill ดีแล้วก็ combo ได้หลาย skill เลยนะ ถือว่ามันเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะครับผมเนาะบอกเลยว่าใครที่ไม่ได้กลับมาเล่นคือคุณควรหาเปิดนะนะไว้ก่อนนะจ๊ะเออไม่ได้มีดีแค่เซนได้เรื่อยๆแต่สามารถเคาน์เตอร์บอสได้ด้วยเออซึ่งแบบเออเขาเคาน์เตอร์บอสได้นะครับผมก็คือประมาณว่าทวีทวีคูณ damage ซึ่งแบบโอ้โห โอ พี มากนะครับก็คือคือแบบมันเล่นได้หลาย skill ว่ะเออเล่นคู่ full burst accel blah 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 ได้ไม่หมดเลยนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าตู้มาพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนพฤศจิกายนนะครับหลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จซึ่งอ่าเท่าที่เห็นตอนนี้คือเหมือนเขาบอกว่าน่าจะอัปเดตประมาณอัปเดตเสร็จประมาณบ่ายสามโมงแต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเซิร์ฟเวอร์มันจะแตกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานี่คือรูปตู้กาชานั่นเองนะครับผมเนาะก็เหมือนเดิมห้า step นั่นเองนะครับผมเนาะนี่อ่าดูแต่ละคนนะอ่านี่ของคิริโตะนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า skill ครบรอบเป็นไงก็เป็นงั้นครับทุกปีเหมือนเดิมไออย่างคิริโตะเนี่ยธาตุแลธาตุไฟ <laughs> เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นทุกปีครบรอบเป็นธาตุไฟหมดเลยนะครับไม่คิดจะเปลี่ยนธาตุหรอไม่ <laughs> อาเซนะก็เหมือนเดิมธาตุน้ำอย่างไงก็ธาตุน้ำอย่างนั้นคัวรุธาตุไฟอย่างไงก็ธาตุไฟอย่างนั้นนะ <laughs> สามคนนี้ก็บอก อืมธาตุอย่างนั้นก็ธาตุอย่างนั้นส่วน damage ประเดิมก็ถือว่าแรงใช้ได้นะสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับผมเนาะก็ใครสนใจ skill ไหนก็ขอให้โชคดีนะครับผมเนาะอาซึนะนะจ๊ะหัวลุนี่ artwork สวยมากนะครับอ่าต่อมาเอกิวเอกิวนะครับนี่ artwork ปีนี้ถือว่าทำสวยมากเลยนะนี่แล้วก็ซาจินี่โคตรสวย แล้วก็อาวุธรอบนี้นี่ใช้อาวุธของเบนเทนนะเนี่ยไม่รู้ชั้นที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วแต่ว่าแต่รู้แต่รู้ว่ามันคืออาวุธเบนเทนเอออาวุธเบนเทนนะครับผมเนาะนี่แล้วก็ลิสเบธนี่ artwork โคตรเท่อะเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นน่ะเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะเออนี่แล้วก็ชินอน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 เนี่ยชอบ artwork ตรงที่มันมันมันมีเป็นออร่าขึ้นคลื่นนะดูดิชอบชอบตรงนี้มากเลยอ่ะเออชอบมากเลยแล้วก็ซีดิก้าเป็น solar buff นะครับผมเนาะซึ่งรู้สึกว่า solar buff ของซีดิก้าเนี่ยคือยังไงดีอะถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้ solar buff ของซีดิก้าเนี่ยคุณต้องมี skill ของคนใดคนหนึ่งก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้ได้เพราะว่า skill ซีดิก้านี่รู้สึกว่ามันต้อง combo กับ change skill เท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้กับ skill อื่นได้ถ้าเกิดคุณไม่มี change skill ก็ตามนั้นเออว่าแต่เขาไม่มี skill แจกฟรีเนี่ยเหรอเออว่ะเออไออันอันนี้สงสัยว่ะเขาเขาไม่มี skill แจกฟรีเหรอวะเอออัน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 นี้อันนี้เพิ่งเพิ่งนึกออกอ่ะอันนี้เพิ่งนึกออกว่ะเขาเขาเขาไม่มี skill แจกเหรอหรือว่ากิจกรรมมันมันยังไม่มาวะหรือเขาเขาหรือว่าเขายังไม่พูดถึงว่านี่งงมากเลยว่ะ skill ชั้นที่สิบเก้าหรือเปล่าเออว่ะ เออว่ะหรือหรือว่าหรือว่าเขาเอาไว้อยู่ตรงชั้นที่สิบเก้าหรือเปล่าเออว่ะใช่ใช่ใช่เป็นไปได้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 เออพี่พี่ว่าน่าน่าจะใช่แหละน่าจะใช่ อาจจะมาแต่ยังไม่สุดเออใช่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 พี่ว่าเป็นเป็นไปได้ถั่วพี่ว่าเป็นไปได้เพราะว่าพี่ว่าเป็นไปได้เพราะว่า เออบางทีก็ไม่แน่เพราะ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 ปกติอะ รู้สึกว่า อ่าอัปเดตปีก่อนอะมันไม่ได้อัปเดตชั้นใหม่ใช่ไหมแต่ว่ามันแจกเป็นอีเวนต์เลยซึ่งปีนี้ด้วยความที่ว่าเขาน่าจะมา เขาน่าจะมาพร้อมกับชั้นใหม่ซึ่งคาดว่าอ่ะก็น่าจะนั่นแหละอืม ก็น่าจะนี่เลยแจกแจกในชั้นล่าสุดเลย ตัวใหม่นะครับอาจจะเป็น skill change ฟรีคงนั้นแหละนะครับอ่ะ อ่ะต่อนะครับคุณผู้ชมต่อมานะครับนี่แน่นอนนะครับด้วยความที่ว่าอินทิเกลบ้านเรานะครับ อินทิเกลเราชอบอัปเดตช่วงใกล้ๆวันคริสต์มาสนะครับก็วันที่ห้าธันวาคมนี้นะครับก็เขาจะทำการรีกิจกรรม วัน Christmas Day อ่าซึ่งเขาจะรีหมดทุกอีเวนต์เลยนะครับรวมถึงอีเวนต์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาปีที่แล้วนะครับก็รีใหม่หมดเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าเพชรโดยรวมเนี่ยถ้าเกิดเอานับจาก story นี่ไม่รู้เท่าไหร่นะนะครับผมเนาะก็มาหลังจากอัปเดตเสร็จนะครับแล้วก็ background เปลี่ยนด้วยนะ background ก็เปลี่ยนเป็นวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมเนาะ นะครับผมเนาะ โอเคแล้วก็ต่อมาจะมีอีเวนต์ของวันคริสต์มาสของปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็เขาจะมาวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่สิบเอ็ดธันวานี้นะครับหลังจากอัปเดตเสร็จก็หลังจากอ่าอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จก็รอดูว่าอีเวนต์รอบนี้เป็นไงแต่เห็นได้ข่าวมาว่าแบบ เป็นธีมเกี่ยวกับอะไรนะ คู่รักวันคริสต์มาส <laughs> คู่รักวันคริสต์มาสที่สองคนนี้นี่เขินเลย นี่โคอารุก็มีผัวแล้วเราไง นี่ครับผมเนาะนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะอีเวนต์ขวาบนรูปที่พี่ รูปที่พี่เปิด skill ใหม่ปะอีเวนต์ขวาบนคืออะไร อีเวนต์ขวาบน อ๋อนี่เหรอ สี่พันเมตรเออ อ๋อ skill ใหม่ปะ skill เก่าเนี่ยอาเซนะเนี่ยอาเซนะ skill เก่าไม่รู้ว่าปีไหนอะ แต่รู้ว่ามันเป็นอีเวนต์เก่าอะ <laughs> มันเป็นอีเวนต์เก่า เออเทศกาลเทศกาลจะเทศกาลแจกชุดคริสต์มาสเอออ่ะก็โดยรวมประมาณนี้นะครับก็สำหรับอัปเดต ฉลองครบรอบเจ็ดปีนะครับก็หลักๆประมาณนี้นะครับผมก็เป็นไงบ้างมีใครชอบหรือเปล่าบอกเลยว่าอัปเดตทุกอย่างนะสิ่งที่ไฮที่สุดก็คืออันนี้แหละ ก็คือแจกเพชร เจ็ดพัน เนี่ย ไอ้เชี่ยไอ้ไอ้อันนี้คือพูดตรงๆนะคุณผู้ชมตกใจมากเลยแบบว่าแจกเพชรเจ็ดพันเนี่ยนะ ถ้านับตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนถึงล่าสุด เพชรทั้งหมดที่น่าจะได้เราเราประมาณสามหมื่นสี่หมื่นครับแบบไม่ใช้นะอ๋อโอเคครับผม ไม่เห็นหรือหรือไม่ได้หรือไม่ได้เล่นไม่รู้โอ้ไม่เคยเห็นหนอไม่เคยเล่นหรือเปล่าเออจริงๆมันก็แจกดาวแล้วนะสี่ดาวฟรีเท่ากับหินปลดเวล หนึ่งหนึ่งขั้นฟรี <laughs> เออ เหมือนกันทุกปีได้ art สวยกันสามคนที่เหลือเหมือนเดิมเป๊ะอ่าโอเคอ่ะก็ประมาณนี้นะกันก็ขออภัยที่บางทีผมผมผมอาจจะคุยกับคนในไลน์นะเพราะด้วยความที่ว่าระหว่างผมทำคลิปผมระหว่างผมทำคลิปเดี๋ยวผม live stream ไปด้วยอะไรแบบนี้นะจ๊ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเจอกันพรุ่งนี้ประมาณบ่ายสามโมงก็ดูก่อนว่าจะไลฟ์หรือเปล่าแต่ดูทรงคงน่าจะต้อง live stream แต่ก็ต้องรอลุ้นว่า เกมมันจะ cancel อัปเดตหรือเปล่านะจ๊ะโอเคไปแล้วผม see you ครับผม bye ครับ